สวัสดีครับ วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า ครับ ไปดูตัวเต็งประจำวันเสาร์ที่ สอง มีนาคมครับ รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ช่วงเวลาของสี่ทุ่มครับ Nottingham Forest เปิดบ้านต้อนรับ Liverpool นะครับ ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้การขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานทำคลิปดีๆต่อไปด้วยละกันครับ ก่อนอื่นครับเราไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันครับ ลิเวอร์พูลชนะไปสอง และก็ Forest ชนะไปหนึ่ง เกมล่าสุดลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มไปถึง สามศูนย์ ครับไปดูฝั่งเจ้าบ้าน ห้า เกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้ถึงสามนัดครับเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป ศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้ฟอเรสต์นะครับเจ้าบ้านกุนซือนูโนเอสปิริโตซานโตนะครับผลงานก็เพิ่งจะเปิดรังแพ้แมนยูไป ศูนย์หนึ่ง ครับในศึก เอฟ เอ ครับเมื่อประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นแต่จากคริสวูดครับอิบราฮิมซองกาเร่นูโนจาวาเรสไรอาโอนาเวลลี่เบอรี่นะครับเป็นเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีค่ะและเกมวันนี้ครับจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีไตโวอาโวนิยีนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าลาสกอร์และก็จะใช้แอนโทนีลังกามอร์แกนกิฟไว้กับคาลัมฮัสซอนโอดอยผนึกกำลังสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบครับก่อนจะไปดูฝั่งทีมเยือนกันนะครับตอนนี้ทางเว็บไซต์ soccer เก้าเก้า นะครับมีช่องทางดูบอลสดดูบอลฟรีกันแล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาหมั่นเข้ามาสนุกกันได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับหรือแอดไลน์ แอท ซ็อกเกอร์ หนึ่ง ได้เลยครับ ไปดูลิเวอร์พูลกันบ้างครับตอนนี้ห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสี่และเสมอหนึ่งครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซาท์แฮมป์ตันไป สามศูนย์ สำหรับลิเวอร์พูลครับของกุนซือเจอร์เกนคล็อปนะครับความพร้อมก่อนเกมวันนี้นะครับก็จะไม่มีชื่อแปดแข้งเดี้ยงนะครับที่ยังไม่หายดีขณะที่บรรดาของโมซาลานูนเยสวาตารุเอนโดโซบอสไลน์นะครับก็ต้องรอเช็คฟิตจนวินาทีสุดท้ายเหมือนกันนะครับคาดว่าเกมวันนี้จะมาระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยจะมีทางด้านของคอนเนอร์แบรดลีย์โคดี้กักโปหรือดิอาร์ตนะครับเป็นสามประสานแดนหน้าคอยลากสกอร์และก็จะใช้ แม็กอลิสเตอร์นะครับรับภาษาปั่นเกมรุกจากแดนกลางตามระเบียบนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับต้องบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับถือว่าโชว์ผลงานกันได้ดีนะครับและน่าจะพอทดแทนรุ่นใหญ่ที่แท็กทีมกันเดี้ยงแบบยกแพ็กได้นะครับยิ่งล่าสุดเปิดรังชนะซาตันไป สามศูนย์ ในศึก เอฟ เอ ครับนะครับถือว่าทำงานกันได้อย่างยอดเยี่ยมด้านความพร้อมก่อนเกมวันนี้ครับกำลังมั่นใจหลังกำชัยไปเจ็ดจากแปดเกมลีกที่ผ่านมาครับผลิตสกอร์มากมายกว่า ยี่สิบหก ประตูนะครับและก็ส่วนทางกับฝั่งฟอเรสต์นะครับที่ประชัยไปสี่จากหกนัดท้ายนะครับและชนะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแถมโดนถล่มรับยับเยินมากกว่า สิบสาม ประตูนะครับเชื่อว่าสภาพความมั่นใจแบบนี้กับทรงบอลแบบนี้เนี่ยน่าจะรอดยากครับฉะนั้นครับดูจากแฮนดิแคปกับภาพรวมแล้วนะครับแนะนำอยู่ต่อไม่ต้องลงอาญากันเลยครับสกอร์ที่คาดผมให้ลิเวอร์พูลชนะไป สามหนึ่ง แล้วกัน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์วิจารณ์ในวันนี้นะครับ หากท่านไหนครับต้องการอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับทาง Soccer เก้าเก้า ครับสามารถเข้ามาได้ครับในลิงก์ใต้คอมเมนต์นะครับจะมีกลุ่มแจกทีเด็ดและอื่นๆอีกมากมายนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ